มาบูไฮ from ฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้ยฟิลิปปิ นส์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องพาว
อยู่ที่ SM Seaside ค่ะ
AMC ไซใช่ไหมคะ
เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของเซบูเลยค่ะ
ติดทะเลด้วยใช่ไหมคะ
ติดทะเลวิวสวยงามมากดูนะคะเป็นห้างที่ติดทะเล
วิวสวยมาก
หายากมากเลยนะคะ ห้างแบบนี้เนาะมาครั้งแรกก็รู้สึกแบบประทับใจเลยแม่เจก็ชอบมาก
ใช่ค่ะ
มาครั้งแรกก็ประทับใจมาก
สวยมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องรายการของเรานะคะ สุขภาพดีๆกับ Med Easy นะคะ
ก็
วันนี้
วันนี้นะคะก็ด้วยความที่พาเนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามาเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็สังคมเป็นสังคมผู้สูงอายุก็อยากจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งสำคัญมากจริงๆถ้าผู้สูงอายุเนี่ยควรเป็นวัยที่ต้องขยับร่างกายเยอะแล้วก็ควรต้องมี activity ด้วยค่ะไม่ใช่ว่าเหมือนผู้สูงอายุปุ๊บแล้วนั่งเฉยๆยิ่งทำแบบนั้นอาจจะยิ่งทำให้ผู้สูงอายุ ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ยิ่งไม่มี activity มันก็จะยิ่งทำให้สุขภาพแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต้องลดเกี่ยวกับข้อเข่าเนาะเพราะว่าข้อเข่าของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมแล้ว เราจะต้องเป็นกิจกรรมที่ลดแรงกระแทก Impact ต่ำนะคะ อย่างเช่นเป็นว่ายน้ำหรือเดินจ็อกกิ้งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะโยคะก็ได้นี่ส่วนตัวก็เป็นครูสอนโยคะมาก่อนด้วยใช่ก็จะเป็นหรือจะเป็นการเต้นเบาๆขยับที่ไม่ต้องกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการลด
ออกกำลังกายในน้ำได้ไหมคะ
แรงกระแทก ได้ค่ะออกกำลังกายในน้ำยิ่งดีเลยค่ะออกกำลังกายในน้ำสำหรับผู้สูงอายุ
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญผู้มีประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
ค่ะส่วนตัวแม่ชอบการออกกำลังกายแบบไหนคะ
อ่ะ ชอบแบบนี้ค่ะแพนกล้องไปทางหนูสตาร์สิคะเป็นการคิดเลขค่ะ
อ๋อกิน
หนู
อ๋อ
เล่น
สตาร์ก็คือเป็นคาสิโนนะคะ
เขาใช้สมาธิความจำเนาะ
ใช่ใช่ใช้ความจำไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะการออกกำลังกายที่แม่ชอบคือการ
เออ
คิดเลขค่ะ
กินเล่
คิดเลขสับไปด้วยนะคะ <laughs> เออ
คิดเลขค่ะ
เอาจากที่ถูกกฎหมายใช่ไหมคะแม่
ใช่ถูกกฎหมาย
คณิตคิดเร็วค่ะ
คิดเร็ว
พี่ชายก็ถูก
เออ
อันนี้จริงๆก็ดีนะคะ
วันที่ 1ถึงได้ 16เราก็ช่วยกันคิด
อ๋อช่วยกันคิด
เป็นหน้ากระดาษ A4 เลยนะคะ
เลิศ
จริงๆอันนี้ก็ดีนะคะเป็นการพัฒนาสมอง
ใช่จะไม่เป็นอัลไซเมอร์เลยพูดถึงว่าคิดตลอด
ไม่เป็นอัลไซเมอร์
ถ้ายังไงแม่ถูกใช่ไหมคะก็จะพาทัวร์เลยใช่ไหมฟรีถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่นี่จัดกิจกรรมเลย
<laughs> ใช่
จัดกิจกรรมนะคะ
เสริมความรู้นิดนึงไหมคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายผู้สูงอายุอะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ต้อง save ข้อเข่านะคะเพื่อการ
ใช่เป็นการเช็คข้อเข่า
ออกกำลังกายในน้ำอย่างน้องพาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะก็จะแนะนำเรื่องการออกกำลังกายที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะคะ
ใช่
แล้วยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้นะประเทศไทยตอนนี้เมษาเป็นหน้าร้อนนะ
ร้อนร้อนมาก
ออกกำลังกายก็ต้องระวัง heat stroke เนาะ
ต้องระวังที่ตกใช่ค่ะ
หรือไปออกในฟิตเนสก็ได้ที่มี
ต้อง มีแอร์ก็จะเป็นการเดินลู่วิ่งก็ได้ค่ะผู้สูงอายุก็สามารถเดินบนลู่วิ่งก็ได้
air condition ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้ากิจกรรมการเต้นตรงนี้มันอากาศมันค่อนข้างร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือถ้าเกิดไม่อยากทำอะไรก็สัก4-5 คนตั้งวงคิดเลขกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยหาที่อากาศดีๆเนาะคิดเลขกัน
เลิศ อ่ะเดี๋ยวถามคำถามนิดนึงนะคะคำถามจากทางบ้านค่ะ
ค่ะ
ก็คือ คนยุคใหม่อะค่ะเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องออกกำลังกันเท่าไหร่อะค่ะชอบกินบุฟเฟ่ต์ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงคะน้องพาวด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็กินอะไรก็ต้องกินให้มันหลากหลายถูกแล้วนะบุฟเฟ่ต์แต่ว่าต้องกินแต่พอประมาณพอประมาณคืออิ่มก็คือพอแต่กินหลากหลายอะดีแล้วคือกินครบหลากหลายอาหารหลากหลาย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเป็น
บุฟเฟ่ต์นี่หมายถึงว่าปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยมันดีไหมคะ
อ๋อปิ้งย่างก็ไม่ควรทานเท่าไหร่นะคะเป็นมะเร็งแล้วก็มันจะมีโรคชนิดหนึ่งนะมันจะมีโรคชนิดหนึ่งรู้สึกจะชื่อบูลิเมียมั้งใช่ไหมบูลิเมียคือเป็นโรคทางจิตนะคือคนที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์มากยิ่งพวกที่เห็นแบบมาสามจ่ายสองมาสี่จ่ายสามที่คืออดไม่ได้ต้องไปกินพอกินเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมคะเกิดกลัวอ้วนก็ไปเอานิ้วล้วงคอ มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอันต้องรักษาด้วยยาจิตเวชนะคะแล้วก็สมัยนี้เขาก็ไม่เอานิ้วล้วงคอกันแล้วเขาก็จะมีเป็นแบบว่า วันรุ่งขึ้นไปฟิตเนสไป burn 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 แบบว่า6-7 ชั่วโมงเช้าเย็นเย็นพอ burn เสร็จทำอะไรต่อไปกินใหม่นะคะพอบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวนี้ชอบมาสี่จ่ายสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอเคค่ะอืม
ใช่ ต้องรักษาทางจิตเวชแต่ว่า ไม่ใช่ว่าบุฟเฟ่ต์ไม่ดีเขาก็อาหารหลากหลายก็กินได้ครบห้าหมู่นะคะ
ต้องแต่นานๆทีดีกว่า
ใช่ค่ะแต่ปิ้งย่างก็ เขี่ยๆออกไปหน่อยนึง
ระวัง
มันไม่ไหม้เดือนละครั้งพอปิ้งย่าง
อ่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Med Easy ค่ะอ่ะ
อันนี้เป็นรายการใหม่ของเรานะคะ สุขภาพดีวันละนิดกับ Med Easy นะคะ
ค่ะ
ใครๆก็เรียนได้ everyone can learn นะคะ
แคนเลย
ถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนแพทย์ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ สวยงามอย่างนี้ ปีนี้เรามีส่งมหาวิทยาลัย
เพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพิ่มเติมนะคะ มี EAC นะคะกำลังยื่นแพทยสภาไทยด้วย
ขอพระสภา
แล้วก็ ไม่มีค่าทะเบียนธรรมเนียมแรกเข้าของนักศึกษาต่างชาติด้วย
ไม่มี ไม่มีทำเนียมแล้วก็
แล้วก็เก็บค่า เราอะเก็บค่าดำเนินการเพียง20,000นะคะ จาก100,000 บาทไม่เก็บแล้ว เก็บแค่20,000พอค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะน้องพาว
คุณน้องพาว
ค่ะ
CEO นะคะ
ด้วยนะ
อยากให้
Med
CEO Med
ทุกคน
Easy
Easy
ใส่ใจสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะคะ
ค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดรเจสสิก้าด้วยนะคะ Vice President นะคะและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะ Med Easy ค่ะขอบคุณค่ะ